พามาดูต้นหอมหมื่นลี้ออกดอกสวยมากเลยนะนี่ ดูสิน้องออกดอกสวย หอมด้วยอ่ะ นี่อยู่ในกระถางเล็กๆเอง เหลือแต่ต้นนั้นน่ะ ยังไม่ยอมออกเลย ต้นอะไรนะ อันนี้ต้นอะไรนะ เนี่ย ไม่ยอมออกดอกสักทีเดี๋ยวเถอะ มาดูมะกรูดเราเนี่ย ลูกจะใหญ่ขึ้นกว่านี้ไหมเนี่ย ขอมีใบดกๆก็พอ ดูน้องกล้วยเราสิแทงยอดออกมาอีกแล้ว พร้อมกับเบี้ยมะละกอเพียบ โอ้ย เบี้ยพริกทำไมเกิดขึ้นเยอะเลยอะ ดูสิฉันจะไปตามเก็บออกมาได้ไหวไหมเนี่ย ดูต้นเสาวรสออกยอดแทงออกมาสิ ฉันไปไม่ถึงอะสิ เฮ้ยมะละกอฉันเมื่อไหร่จะออกดอกวะเนี่ย หม่อนฉันลูกน้อยจังเลยอะ